เออ
มวย
เด็กตัวแทนครอบครัวลูกออกมาเลย
นี่บอกเป็นตัวแทนบอก
แม่น
แม่ไปเกี่ยวข้าวหับจางนางปัง
นางปัง
คนนี้บ่ เออเด็กๆนางก้อนเด็กๆนางก้อน
นางดี
อะดึงอะดึงเปลี่ยนเลยเด้อ ต่อมาเจาะมาวุ่นเปลี่ยนเลย
<laughs>
แม่นปัญญาเออ
แตง
แตงแตง
อีจีหันเด้
เออเอาเข้าไปลูก
นางวัน อีเจียว
เด็กน้อยหลายในบ้าน
ชาลี ไอชาลี
สาลี สาลีไพสาลี
ให้ลูกไฟมาเอาเลย อืมเฮาเนี่ยมันสุขภาพเพียงพอไปแล้ว
เออลูกไผ่บ่นี่
ไอ้
ลูกไผ่ลูกไผ่
ลูกไฟนั่นแหละ
นางเฮียง
เฮียงเฮียง เอาไปลูกออกมาเอาลูกไว้
เออ
เออนบเอาน้ำเพิ่น
นางนางตอม
ตอม
นี่แล้วคนนี้อยู่เรือน
บ่มี พี่น้องบ่มีบ่
รับแทนก็ได้
เลยออกมาเอาออกมาเอาลูกมาไว้
เจ้านี่ไป
เอาแทนเพิ่นเดี๋ยวไปให้เพิ่นเนาะ
แม่น
นางบัว
บัวบัวลูก
นางเกียง
เกียงเกียง
เกียงแล้วบ่มีเกียงมันไปเข้าไปหมดแล้วเข้าไปหมดแล้วค่ะเอาครอบครัวต่อไม้ซะเนาะ
อืมอืม
เอาฝากไว้กับในบ้านก็ได้ครับ
เออเอานางเตะ
เออเอาให้อันนั้นก่อนเอาให้ อ่า
ถ้าใดที่ยังบ่มาเอาใส่ถุงไว้ให้เดี๋ยวในบ้านไปแจกให้
แม่น
บ้านไปแจก
เออโดยให้มีแต่เจ้าไม้ไว้ผู้ใดเออโดยไปนั่นแหละ
ได้อีกบาท
อ่า
นางนางห้า
ห้านางห้า มีบ่นางห้านางห้า
บ่ได้มากัน
บ่ได้มาก็ใช้แก๊สอีกครั้งหนึ่ง
ไปทางไว้
โดย
นางมอน
นางมอน
ไม่ได้มาเอาใส่ไว้
โอ้ยบ่ได้มาหลาย
นาง
ส้มส้มส้ม
บ่ได้มา
มามามายังลูกบ่ได้
โดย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 
ถ้าหลานยุ่ม
เลยครับ
นางพุด
นางพูด อ่านางพูด
เออ แม่ตู้จะอยู่กับเผยฉันแม่ตู้
นางเต้
คิวก่อน
นี่ยังไม่เท่าลูกตื้ออันนี้
นางแต่
อ่ายังไปอีกไปอ๋อ
นางเพชร
นางเพชร
เท้าเพชร
เท้าเพชรเท้าเพชร
อ่าชาวเพชร
นี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ
วันนา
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 นางพา
นางผ้า
โอ้แบบนี้
มาบ่
แบบนี้ครับเนาะเป็นระเบียบดีเนาะ
โดยแม่นแบบนี้แหละค่ะ
<laughs> จัดการได้ดีเนาะ เออ
เฮา
นางพลอยเด้อสนาชุดชุดขาย
อะไร นางพลอย
เออ
เออ
สุดท้าย
แบบที่เรือนี่ได้หมดแล้วบ่นี่นั่งนี่นี่
ฮะ ลงแล้วควานบึนบึนรถ
เออนางชอนเลย
เออ
อันนี้อยู่ในนี้ที่แบบว่าเพิ่นบ่มาน่ะ
อืม
เราไปย้าย
มาไว้ในนี้ฝากให้ในบ้าน
ชาวครอบครัวมีไม่ฮีจัง
อืม
และหลังจากนี้ กาสิ ได้แจกขนมเด็กน้อยเลยเนาะเพราะว่าเด็กๆ
แจกขนมเด็กน้อยแม่
เออเจกเจกขนมเด็กน้อยก็ได้
เด็กน้อยเรียนคิวกันเข้ามา เป็นแถวเด้อเป็นแถวเด้อลูกมันจึงแจกสบายแจกง่าย เออเป็นเรียนแถวเรียนเป็นแถวเป็นแถว เรียนเป็นแถวเรียนเป็นแถวเลย
มักเลยมันมักเลยแหละช่วงนี้ ช่วงแจกขนมเล็กน้อยนี่มัก
<laughs> เร็ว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 ลูกพะเข้ามาเข้ามา
ที่ไหนแจกขนมเด้อ สลับกัน
<laughs> เปลี่ยนกัน
ตอนนั้นยังเป็น
เข้ามาเข้ามาลูกเข้ามา
แจกขนมกัน
บัดมาบัดนี้เลยไปจอดอยู่พุ่นสบายมันเป็นมุมดีแบบนี้
เออแม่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 
ตอนนี้หลังจากเสื้อผ้าแล้วก็จะเป็นขนมนะนี่
ตอนนั้นจะ เป็นนักเรียนเออ เอาอย่าไปออกนะปกเออนั่น
เรียนคิวกันเข้าไป
เรียนคิวเขาเรียนคิวเขา
เออแบบนั้นนะลูกเอ้ยค่ะค่ะค่ะ
ไม่
ไปเข้าไป เออเอาไปนั่นแหละลูกเข้าไป
อืม
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มามา อ้าว เออ อ่ะใจ อ่าถือดีๆ อ้าว
<laughs> ดีใจ
อ้าว
เมื่อละบ่เด็กๆเมื่อละบ่
นั่นแหละก็ไปโรงเรียน
เออเขาเข้าโรงเรียนเนาะแม่นละ
โรงเรียนยังไม่ทัน ถ้าเด็กยังมือมัน
เดี๋ยวยังเสื้อเหลืองฮะยังเสื้อเหลือง เสื้อเหลืองเข้าไปไหมลูก
ผู้ใดยังไม่ได้เข้ามาเข้ามา
เข้ามาแม่เสื้อเหลืองน้อยๆนั่น
อ่าเอออ่าอ่าใครยังไม่ได้เข้ามา ใครยังไม่ได้เข้ามา
ได้หมดแล้วบ่
ผู้ใดยังไม่ได้มา
คือจะมืดคือจะมืดเลยละบัดนี้ คือจะมืดเลยละ
คนนี้ได้แล้ว
โทนเลยได้เลยไก่จอยได้เลย มึงโทนไปจอยดิ ไปค่ะ
เข้าไปลูกเข้ามาเข้ามา
ออกได้แล้วออก
เอ้ยแบบนี้ละว่า
ลูกไปลูกโดนอ่ะ จบได้ คนน้อย
จบแค่โทนนี่เนาะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเป็นนักเรียนได้โทนน้อยนี่
อันนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วที่มา
บ้านเราก็
มีเสื้อผ้าเสื้อผ้ากับขนม รอบนี้ก็
วันนี้ก็ ทางอื่นเลยเนาะ แจกหมู่บ้านอื่นต่อเดี๋ยวเทื่อหน้า
เออโดยเอาสาวนุจะจบคลิปก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ในบ้านอันจดแบบนี้คักขนาด เป็นระเบียบดี
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจ